นี่นะ
โม่รีบอก
นี่คือเป็น พิธีนะครับ เป็นพิธี
หาเที่ยวงานถัดพอตัวผู้บ่าวมันก็จะไปเลาะใส่กันได้ตัว
โอ้โหนะมันเป็นข้ออ้างนะเนี่ยเนาะ
หาสาวลาวเห็นอยู่
เออ
เขาเต้นอยู่ในซ่องอีแม่น่ะบ่ได้เบิ่งได้นี่
เป็นเน่า
เลย
อืม
เข้าดิเข้าขอเจ้ามาโฮมยายนี่แหละมาผู้เห็นไว้กับหลักมีผู้มาโยผู้เห็นเรากับโตมีผู้มาโหนได้ เจ้าเมื่ออยู่โหนอยู่สานกะเฮ้อการงานเธอมันลุงมันเลิงเด้อค่ะ ที่ทางหาขึ้นเงินขึ้นข้ามได้ขึ้นเงินเธอได้เมื่อกำขึ้นข้ามได้มือกอบหอบกินหอบทาน
อืม
นอนหลับมันจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเป็นฝ่ามือเขาได้แก้วมีโสดโทษหายาผ่านม่านหายาเบกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
100 ล้าน
นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าที่กระเป๋าทุกมือทุกวันได้คิดจะเงินก็เงินไหลเงินคิดจะต้องก็ต้องไหลเงินคิดจะเงินกำเกเขาลังไหลเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อ
บอสพันล้านเลยนะคะ
โอ้โหนี่พันล้านเนาะ
ปกปักรักษาคุ้มครอง
เออ
เฮ้อมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
โอ้โหนี่นะครับนะ
เอาคู่นี้
เออ
มาชิดอันนี้เราจะคือ
อืม
บอกลืมแล้ว
เออ นะ
เข้า
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
แขนแล้วแขนให้พวกแขนให้ลุงเหรอ
อืม
แขนลุงลุงมา
เออเอามาช่วยก็ได้
100 ล้าน
เราไป100 ล้านนะ
ล้านเนาะ
เออเสร็จแล้วก็คืนนะ
อันหายก็ดีไม่ลูกไม่ไฟไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บที่ไข้ไหลไปหมดเติมหมดเจ้าไหลไปเมื่อน้ำเขาขี่ผีเหลือมาเขาตาไม้คนเท้าเตะตาผีเอาโคหลงมันตกมาทางไปโก้โคหลงมันย้อยทางไปมือไปเพราะมันมือได้
อ่ะ
ไปมือโคนเขาก้ามไปเมื่อน้ำเขาขี่ผีเหลือมาตาผีเตะผีอดเข้าดีเขาเข้าเขาเจ้ามาโฮม เอายายนี่แหละมาผู้เห็นไว้กับหลักที่ผู้มาโยกผู้เห็นไว้กับโตไม่ผู้มาคนเด้อ เจ้าไปทางน้ำเขาจะได้ผู้ช่วยเฮอไปทางดุงผู้เฮงข้างไปกลางบ้านผู้ใต้ตาน้ำ
จับแขนเอาลุงชิดหน่อย
ผู้รักผู้เฮอผู้บูขอปั่นไปมีท่านมาโชคมาจืนได้ จะไปขึ้นเงินเขาจะได้มือกำไปขึ้นข้ามเขาจะได้มือกอบหอบกินหอบทาน นอนหลับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินเสียนเบ็ดฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสุดโทษหายไม่เข้ามาผ่านม่านหายไม่เข้ามาเวทได้ นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเลยคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงที่ดีไม่แห้งได้
อืมจำได้ไหมล่ะจำได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
อืมจำได้ไหม
แล้วก็
อืม
ผูกเชือกแขนให้
อืม
ตั้งเลยค่ะ
นี่ไง
บอสตั้งเลย
อาวุโสก่อนบอก
เพื่ออาวุโส
ฟ้าแดง
เอาไม่ นี่เลย ใครก็ได้มันจะไปมันโอ้โหนี่นู่นนู่นนู่นทางโน้นเลย เออ ทางโน้นไปก่อน
มาเฮ้ย บ่าวหก บ่าวหก
มา
เดี๋ยว
อาวุโสน่ะ ไม่
อ่อนกว่าเพื่อนผูกก่อนเลย
ใครอ่อนกว่าเพื่อน ไอ้แอดมินน้อยมา
เออ เอา
มาเลยสาว
เออ
เพื่อยายว่าเฮอเนาะ
เออ
แม่นความ
เอา
อันนี้ก็
พูดตามยายอ่ะ ยาย
เอา
เออ
ไปกับหลักซักไปกับโตได้หน้าที่เอ้ย ไปแล้วก็เฮอมาเยี่ยมมายามเด้อ การงานก็เฮอมันรุ่งมันเริง ได้ดับได้ดีเด้อ
ให้เจริญรุ่งเรือง
เออ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้
ให้ได้เป็นเถ้าแก่หมื่นล้านเลย
เออ ได้เป็นเถ้าแก่หมื่นล้านพันล้านเด้อ
มา มา แอดมินเรา แอดมินมา
แอดมินมา
แอดมินก็ผูกบ่
อ๋อ เขาผูกอีก โอ้โห แอดมินนี่ยุ่งเขาได้ตลอดเหมือนกันแล้วนี่เนาะ
แอดมินผูกให้ลุงเหรอลูก
ใครซื้อมือน่ะ
เอาใครบอก
โอ้ เอาเงิน
โอ้โห
โอ้ย อยู่เป็นนะนี่ อยู่เป็นนะนี่
โอ้ย เอากี่ร้อยน่ะ ได้สองเลย
ฮะ ก็บอกแล้วว่าแบงค์สีเขียวไม่ต้องการ
เดี๋ยวลุงให้ ลุงให้นะ
แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวหนูค่อยเอา
เข็นก็ให้มันผ่านพ้นไป
ก็ดี
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเด้อ
อยู่บ้านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเด้อ
เพื่อมีแต่สิ่งดีๆ
สุขภาพร่างกาย
บอกเพิ่นแน่ เจ้าดื้อเด้อ เด้อ ไม่รู้นะ
กูเต้าแล้ว
เจ้าดื้อนะ
เต้าแล้ว
ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานการเงินใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
นี่เนาะ
เขาคือมีพญาใช่เหรอ เขา
เฮาไม่ได้เลย เฮาไม่ได้พญา
มีแฮงนะ ขอให้
เดี๋ยวเลิกพูด เลิกดูคลิปนะ ไม่ดูแล้ว
ไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้วนะ ไม่ดื้อแล้วนะ
ไม่ดูแล้วนะ ในคลิปเป็นพยานแล้วนะ
มีคลิปเป็นพยานนะ
ได้ยินแล้วนะบ่ เออ ได้ยินแล้วนะ ได้ยินแล้วนะ
ขอให้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจที่จะสร้างอยู่เด้อ สันมันดี
เออ
มันดีนะวันนี้เนาะ
ก็ขอให้ไม่ดื้อไม่ดูดนะ
น้องคือเก่า
เป็นพี่เป็นน้องมีแล้วก็มาเยี่ยมมายาม
เออ
เอาอยู่ดีมีแฮง
บอสค่ะ ของเบนนะ อยู่ดีมีแฮงเด้อบอสเด้อ ทำมาค้าขายก็รุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง กิจการการงานก็คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้ก้ำกายค่ะ ขอบคุณค่ะบอส
น้องยายมันไม่เอามาผูกน้ำ
ยาวขนาด
ครับ เขาเจ้าวัดใส่แขนผิดหน้าที่เด้ แต่ว่าวัดแขนข่อยมาเลยหน่อย คนละแขน เออ คนละแขนเด้
เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ร่างกายแข็งแรง รุ่งเรืองนะคะ
ขอให้เจ้าได้ยอดปังๆ
ไปแล้วกันอย่าลืมจุ๊บค่อยเด้อ
ขอให้กิจการร้านค้าขายทั่วทุกวันนี้
ไกลไปไกลมากกับแวะมาเที่ยวด้วยนะ
โอ้ ขอให้กิจการหมูยอปังๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อ ขอให้ธุรกิจการงานการเงินของอาชีพปังๆ เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป
มาก็แวะมาเล่นด้วยกันหน่อยเด้อ
อยู่กับแม่ใหญ่ย้อยตลอดปีตลอดไปเด้อ
ลืมกันเด้อ
บ่ลืม
เด้อ
บ่ลืม บ่ลืม
เด้อ หัวหน้าซิสเตอร์ เอา
แรกวันบ้านหน้าไหนเปลี่ยนอะไร
ขอให้เรื่องร้ายๆ ก็กลายเป็นดี ขอให้พ่อของใหญ่ๆ เด้อ หัวหน้า ชิดเลยเนาะ
เอียงหลัง
นะ
เอียงหลัง
ขอให้พ่อของใหญ่ๆ ให้ได้ เฮ็ดสิ่งใดก็ขออันกับความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อหัวหน้าชิดเอา ครับผม
ลำรวยลำรวยคือหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะ
มีคำสิเว้าแล้ว แค่ในมีแห้งนี่แหละ ครับผม สาธุ
บอสอย่าลืมนะถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งนะมาเยี่ยมกกอกเด้อ
มามาเอาขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายเนาะ
เราก็จะนัดกัน
ค้าขาย
ไปถล่ม
ไปใช้มือแรง
เมืองกาญ
ไปที่ไหนที่ไหนก็ให้คน
มาช่วยพี่เด้อ
รักคนเมตตา เนาะ
สิ่งดีๆ ขอให้รับไปเลยไปหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเก่านะครับ
คิดก็มาสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ค้าแคล้วค้าแคล้วปลอดภัยปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวย
มาก่อนชู
อันค่อยพนังป่านค่ะก็บอกเฮอเมื่อกี้ฮะ
ขาหายแล้วบอก ยัง
เดี๋ยวก่อนหนูจะเล่นได้ค่ะ ไม่เล่นได้
เล็กได้มาแทงตามึงลูก
เอาไว้ได้เลยได้เล็กลาแค่นั้น
รับสั่งให้นำเฮือไปเฮือมาที่เลยได้ เฮือเจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุขได้มีไปมีมาที่เลยอยู่น้ำลูก
กิจการการงานเอ็ดอยู่กับ
นะ
หาเงินหาคำ
จะไปอยู่ไกลก็ยัง
หาเงินได้หมดกำขาคำได้หมดกอบที่ทางห้อง
จะมาเที่ยวดูอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนสั่ง
จะมาส่งหมูยอ
จะมาส่งหมูยอ อย่าลืมสั่งหมูยอนะแต่อยากเห็นมาเดี๋ยวจะมาส่งหมูยอ
ขายแบบไรหมูย่อหั่นนะ ขายแบบไรหมูหยอกหมูย่อ
เจ้าจ่ายเงินมากข่อยก็เอาหมูยอมาให้เท่านั้นล่ะ
พอแล้ว
ไม่เอาขายกันทั้งกันล่ะ
โอเคนะครับบรรยากาศ วันนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับ ก็มีการผูกข้อต่อแขนกัน เป็นการที่ จาก อย่างมีความสุขอย่าง รุ่งเรืองนะครับเนาะอยู่ กันก็มีแต่คนรักนะครับ จากก็มีแต่คนคิดถึงนะครับ ต้องอย่างนั้นเนาะ นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับ
ไว้กินเด้อไว้ซื้อมาที่ไร
นะ
ไปเฮือมาที่เลยแล้วมาอยู่
ซื้ออย่างเอาไปทำบุญต่อบุญ ให้ลูกให้หลาน เวลาทำบุญก็นึกถึงหลานเลยเด้ ให้นาทีมาเด้อ
กันแล้วเขาซื้อไปวัดยายไปไม่ได้แล้วค่ะ
อย่าไปมาได้ก็ฝากเพื่อนทำบุญ สาธุสาธุครับ
นี่นะครับ FC นะครับ บรรยากาศวันนี้ ก็ปลาบปลื้มกันทีเดียวนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณยายอ้วนนะครับนะ
อันนี้ก็
นี่นะ
ฝากไปเฮ็ดบุญน้ำ
ฝากไปเอ็ดบุญได้
ครับผม
จะพูดทำบุญแล้วอาจารย์
เสร็จแล้วเอาพี่หน่อยเอา
อ้าวกูลืมมินน้อย
โอ้โหลืมมินน้อย
ผม
แปรยืมมาดิ
ฟักเลยฟักเลย
ไอ้แปรยืมหน่อยดิ
ไม่มีเลยกระเป๋าตังค์อยู่รถ
ขอบคุณค่าก่อน
อ้าว
ขอบคุณค่าก่อน
ไอ้มิน
โอ้โห
ไอ้มินเร็วนี่เร็ว เอ้ยนี่ไงมาเร็วมาเข้ามาเอาสิ
ไปเอาเร็วไปเอาเร็ว
มามา
ไปเอาลุงนาทีเร็ว
โอ้
มา
อ๋อ
มาทางนี้มาทางนี้สิ
โอ้ โหมามามา
ทางนี้
นี่
เอานี้สิเอา
แม่รู้นะเนี่ยแบงค์เขียวไม่ค่อยรับนะ
คุณจ้ายัง
แบงค์เขียวไม่ค่อยรับ ถ้าแบงค์แดงๆนี่แหมคล่องทีเดียว
เลย
ใครขี้โกง
เออ ขี้โกง บอกว่าให้ไม่หมด ว่างั้น เออ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
นี่นะ FC นะ บรรยากาศวันนี้
ไป
โอ้โห
ไปให้เขาคิดถึงนะครับ ไม่ใช่ไปแล้วไปให้เขาด่า ไม่เอานะ
เขาเรียกว่า นะ อย่าดื้ออย่าซนนะ
ไปให้เขารักนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ
ไปให้เขาคิดถึง โอ้โห นี่ครับ นี่คำโบราณไว้นะครับนะ ครับ พี่ชุมแพขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ก็
นางร่วม
ใครมาครับ FC อ๋อ
พอดี
ฮะ
แอดเบนมาคุยหน่อย เดี๋ยวแอดเบนมาคุยหน่อย พี่แดงคุยหน่อยเร็ว
อะไร
คุย FC หน่อย เดี๋ยวผมไปส่งยาอุ้มก่อน
อ่ะ
หลายคนดู 100 กว่าคน
เล่นอะไร
อ่ะ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศนะ จากช่องแสนซับ คนดูเป็นพัน ตอนนี้คนดูเหลือหลักร้อย
เออ สมน้ำหน้า
บ่าวบ้านนา บ่าวบ้านนา ไหนปีครับนะ
เด็กกัดเด็กมีอยู่นี่เชอะ
แต่คุย FC ให้
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ คึกคักทีเดียว อ่ะ
บีเอ็ม
ฮะ
เฮ้ย ไม่ได้ลงทับ
อะไร โอ้โห เกือบ เกือบ บีเอ็ม บีเอ็ม มอเตอร์ไซค์ล้มทับ ดีไม่โดนนะ ถ้าโดนแล้วร้องแน่นอน นี่ไม่โดน
จองซนเรานี่นะ กลัวไหมทีนี้เนี่ย เอ้ย อย่าทำ อย่าทำ อย่าไปจับ มันจะล้ม มันจะล้ม ไม่เอาของพี่
อ่ะ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับ